โอ้ โอ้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  ตัวใหญ่อู้ใหญ่มากใหญ่มากโอ้
เผาปลาช่อนนะครับปลาคอ
โอ้ใหญ่ใหญ่ อันนี้กี่บาทนี่สระ
ครับสวัสดีครับผมแฟนก็ FC YouTube ช่อง khunmickchannel นะครับผมวันนี้ก็ มาจับปลาเหมาสระเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ปลาเยอะมากครับผม
เต็มเลยครับดูอยู่ใต้โคลน มาเป็น 3-4 ครั้งแล้วยังไม่หมดนะฮะ 4-5 กระสอบแล้วใส่กระสอบไปครับ เห็นไหมเยอะมาก
โอ้ปลา ลุงทำไมกล้าจับปลาดุกเหรอมีกิโลมันบาทเลย
จับมือเปล่าด้วยนะเนี่ยชำนาญมากเลย
โอ้ เผาปลาช่อนนะครับปลาคอ
ต้องจับเบาๆครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลาช่อน น้อย แต่ปลาเยอะที่สุดคือเป็นปลาดุกนะครับระวังปลาดุกมันจะบาดมือต้องใช้ ความสามารถส่วนตัวนะครับในการจับ นะครับ ที่เขากำลังล้วงอยู่ในโคลนตัวนี้จะเป็นรังปลานะครับที่ซ่อนอยู่ใต้โคลนนะครับ
ตัวใหญ่
ไหนตัวใหญ่ลุง มีกี่ตัวนี่เยอะไหม โอ้ตอนนี้กำลังใช้มือในการจับงมหาปลานะครับที่มันอยู่ใต้โคลน ลุงจะบอกว่าใหญ่มากอยู่ข้างล่างใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูว่าจะใหญ่จริงหรือเปล่าครับ ไหนลุงใหญ่ไหนไหนไหนตัวใหญ่ นู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่ตัวใหญ่อู้ใหญ่มากใหญ่มาก ปลา โอ้ โอ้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  โอ้ใหญ่ใหญ่ ถึงโลไหมเนี่ย8 ขีดโอ้ใหญ่นะ8 ขีดอีก รังปลาครับรังปลา ปลาจะอยู่ตรงนี้เยอะมากโอ้ ปลาดุกปลาดุกใหญ่มาก โอ้ ใหญ่จริงๆครับ ตรงนี้ก็มี โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก เหมาสระจับปลาครับผม โอ้
เอาไปบ้านหมดแล้ว เอาไปไว้ที่นา